สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็ฝนตกขนาดเลย ซึ่งเพิ่นว่าบ่แม่นพายุ แต่ได้รับผลกระทบจากพายุมรสุมทะเลจีนใต้เนาะครับเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนข้าวที่หว่านไปก็รอเอาน้ำออกนะครับเนาะ เป่งน้ำออก ส่วนโน่นก็เพิ่นก็สิเกิดอยู่ดอกครับ แต่ว่าส่วนไหนที่มีน้ำขังเดี๋ยวเฮาก็ค่อยไปซ่อมเอาเนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้มานานะครับ แต่ว่ามาอยู่ที่คอกงัวใกล้ๆบ้านนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ก่อนรับชมคลิปนะครับ จ่ายาพาจวดเนาะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กับช่องจ่ายาพาจวดนี่ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรคนรักเกษตรนะครับ ได้รับชมเนาะ วันนี้นะครับ ก็ตอนเช้าได้ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเนาะ ก็เลยว่า เอ๊ะ บรรยากาศก็ดีนะครับ ก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิปวิดีโอคอกงัวให้เบิ่งนะครับเนาะ ซึ่งในบางคลิปที่ในวิดีโอนั้นก็ได้ลงไปบ้างแล้วนะครับเนาะ แต่มื้อนี้มีการปรับโฉมใหม่นะครับ ซึ่งก็จะกว้างกว่าเก่าเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับว่าจั่งใดแน่เนาะ นี่นะครับ ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นคอกแพะนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เลยได้เอาออกนะครับ เพราะว่าจะเกาะออกไปอีก ว่าโครงการว่าปีนี้นะครับจะเฮ็ด แต่ว่า <coughs> คาดว่าสิบ่ได้เฮ็ดเนื่องจากภารกิจลงนาก่อนเนาะครับเนาะ ก็เลยว่าจะไว้หลังช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นแหละครับ แล้วก็จะเป็นที่จอดรถอัดฟาง แล้วก็รถไถนะครับ ซึ่งตรงบริเวณจอดรถไถกับเครื่องอัดฟางก็อยู่ด้านหลังครับเนาะ ซึ่งเป็นพื้นที่คับแคบนะครับ ตรงนั้น เพราะว่าเป็นทางเข้าของงัว เวลาเข้าออกได้ไล่ออกไปทางนอกไปเลี้ยงบนภูนะครับเนาะ แต่วันนี้บรรยากาศก็ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ น่าจะสิบ่ได้เอาออก ก็เลยว่าเช้าๆ พอเพิ่นออกเมือนามาเบิ่งข้าวว่าเป่งน้ำออก ก็เลยเอาฟางมาไว้ให้งัวนะครับเนาะ เราไปชมบรรยากาศกันเนาะนะครับ คอกงัวนะครับ นี่ก็บรรยากาศคือเก่าแล้วครับ ยามมื้อเช้า สูงกระแตบ สูงกล่องนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งท้องตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานะปีหว่างหั้นได้งัวอยู่ สี่โต สี่โตคือสามโต สามโตนะครับ สามโตแล้วมีลูกตัวใดแน่นะครับ เอ้ย บ่แม่นสามโตครับ สี่โต ห้าโตก็เอาโตมาใหม่เนาะ เราตัวใดแน่นะครับ <coughs> ตัวนี้นางสีนวลนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของนางฝ่ายนะครับ ซึ่งเป็นแม่ตัวนี้เนาะ แม่ตัวนี้เพิ่นได้เสียไปแล้วนะครับ เนื่องจากอายุประมาณ 15 ปีนะครับ เป็นงัวโคในโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เพิ่นก็เลยได้เสีย แต่ว่าไปฝังอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนู้น ซึ่งเอาไว้บ้านนี่นะครับ เพิ่นก็เป็นแม่กกแม่เค้าของคอกเนาะ ยามมื้อเช้าก็จะหิวแนวนี้แหละครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ คือเห็นอยู่บ่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นก้อนเกลือแร่นะครับ ขาดบ่ได้เลย เพราะว่างัวเล็กงัวน้อยนะครับเนาะ อันนี้เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวว่าไปถาม ตัวนี้เป็นได้ลูกตัวนี้นะครับ อยู่ตัวหนึ่ง ปีบางหันตัวหนึ่ง แล้วก็ใหญ่แล้วครับ จะครบปีแล้ว ปีกว่าแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็สถานะท้องนะครับ ท้องผสมอยู่สองเทื่อนะครับ เทื่อแรกผสมอยู่นา แล้วก็บ่ติด อยู่นานี่ผสมเป็นแบล็กมุกดานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นงัวจะเข้าโครงการวิสาหกิจชุมชนโคขุน อำเภอโพธิ์ไทรนะครับเนาะ ซึ่งตัวนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากน้ำเชื้อจากคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นเอามาฝากไว้ ผมก็เลยผสม ก็เลยว่าน่าจะตั้งท้องนะครับ เพราะว่าผ่านมาเดือนกว่าแล้วนะครับเนาะ ถ้ามันบ่ท้องงัวแม่นี่จะขึ้นชัดเจนมากนะครับ จะขึ้นภายใน 21 มื้อตรงเป๊ะเลยนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูกของนางสีนวลนะครับ ตัวนี้เป็นลูกนายเขาวงนะครับ น่าจะนายเขาวงนะครับ ตัวนี้ลูกเขาวง พ่อเพิ่นเป็นสายอาปาเช่ 1350 นะครับ แต่แม่เป็นพื้นเมืองก็จะออกดีนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับ นี่ตัวหนึ่งแม่นี่ได้ลูกกับแม่นี่ครับ ลูกเพิ่น แต่แม่เพิ่นก็ผสมติดท้องนะครับเนาะ แล้วก็น้องเล็กสุดนะครับ ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นว่าผสมกองโตนะครับ แต่เหมือนบ่ออกกองโตนะครับ แต่ว่าจะออกเหมือนทางเขาวงนะครับเนาะ เป็นลูกของแม่นี่นะครับ แม่นี่ ย้อนแสงกันเลยครับ บ่แม่นย้อนแสงครับ มันมืดเนี่ย งัวตัวนี้เอามาใหม่นะครับ เป็นงัวที่ผมถ่าย มักถ่ายลงคลิปเนาะครับเนาะ ซึ่งเพิ่นเป็นมีความน่ารักมากนะครับ เชื่องขนาดเลย อู้ โอเคครับ ดีนะครับ จังสิระวังนะครับ ต้องเอามาขา เพราะว่า อันตรายต่องัวนะครับ งัวแม่นี้นะครับลูกแม่นี้เดี๋ยวให้เบิ่งแม่มา เป็นงัวที่ smooth มากนะครับ สวย ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นลูกของ เจ้าซิโก้นะครับเนาะ ซิโก้ ซึ่งเป็นน้องชายของ แลมโบ้นะครับ เป็น น้องชายของแลมโบ้นะครับแลมโบ้ TK 579นะครับเนาะ ซึ่งตัวนี้เป็นลูกของซิโก้นะครับ ซึ่งมีเสื้อสายของ เอ็กซเรย์825นะครับ มันเลยยาว แล้วก็บวกกับสติงเรย์10/0ด้วยนะครับ ตัวนี้ มันก็เลย เชื่องนะครับ ตัวนี้งัวตัวนี้เชื่อง ก็จะมักออกมานอนทั้งนอนนะครับ เป็นงัวที่เอาของมาใหม่นะครับ ซึ่ง ลักษณะ งามนะครับ ก็เลยได้เอามา ในราคาที่ <coughs> 22นะครับ ตัวนี้เนาะทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ บวกกับงวด ผูไปให้ สองโตนะครับเนาะ ก็แลกเปลี่ยนกันไปนะครับ ในราคางวดตรงนี้ก็ คือว่าพอฟังอยู่นะครับ มันหูงัว เดี๋ยวมาดูฟังนี่ครับ ในการกินหญ้า เบิ่งในการกินหญ้าของแม่นี่ น่าจะท้องนะครับ น่าจะ99.98แล้วครับ ถ้าบ่ท้องนี่มันคงจะขึ้นนะครับเพราะมันมีงัวเถิกอยู่เนาะ นี่ ตัวนี้เป็นลูกของซิโก้นะครับเนาะตัวนี้GK 579/1นะครับ พ่อของเขาเนาะตัวนี้ มาเบิ่งแม่เขานะครับ แม่เขานี่จะเป็น แม่พื้นบ้านจะออกไปทาง ซาบอซาโลเลกับ บิมาเตอร์นะครับ มันจะออกบ่มีตะหนอกแน่ แต่ผมไปเบิ่งผลงาน ลูกของเขาที่ หมอโบเพิ่นผสมนะครับ อยู่ อำเภอนาตาลเนาะบันยังแหละบัน <coughs> ทางนาตาลนะครับ ลูกเพิ่นให้นี่ต้นใหญ่ขนาดนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าต้องเอามาเป็นแม่บอกในคอกเพื่อว่าจะเอามาทดแทน แม่กกแม่เข่านั่งฝ่ายที่มันเสียไปนะครับเนาะ ซึ่งของในคอกผมนะครับ จะขายจำหน่ายเนี่ย หรือว่าแบ่งปันให้กับ นายฮ้อยเพิ่นเนี่ย เพิ่นจะมักมาเบิงเฉพาะงัวตัวผู้นะครับ เพราะว่างัวตัวผู้อยู่นี่นะครับ 100%นะครับบ่ได้มีการผสมโตนะครับ เป็นการผสมเทียมทั้งหมด บ่ว่าตัวผู้ตัวแม่นะครับ ผมจะ คัดเลือกไว้ส่วนไหนที่ตัวผู้ ตัวผู้นี่ผมบ่ได้เอาเก็บไว้สักตัวนะครับ บ่ว่าจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือว่าอิหยังเนี่ย ผมจะบ่ได้เอาเก็บไว้ เนื่องจากในการจับสัตว์เนี่ย พ่อเฒ่ากับผมในการจับสัตว์เองนะครับ ผสมเองนะครับ เพราะว่าก็บ่ได้มาบริการนะครับ แต่ไว้ใส่ในคอกเอง ในจำนวนนี้นะครับ งัวก็ลดจำนวนลงแน่นะครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะปล่อยเป็นงัวเถิกไปนะครับ ปล่อยไปงัวเถิกว่าหั่น สองโคมสี่โตนะครับ แต่ก็ยังเหลือตัวเถิกอีกอยู่สี่โตนะครับ สี่โต นี่กระเถิกนะครับ นี่กระเถิก น้อยๆ ออกมานั่นกระเถิก นั่นกระเถิกนะครับ ตัวนั้น เป็นย่างไปน่ะ กระเถิก เหลือสี่เถิกนะครับ เพราะว่าเอาไว้ส่วนไหนแม่พันธุ์นะครับ ในราคาตอนนี้เนาะ ที่จำหน่ายนะครับ ก็บ่ได้แบ่งนะครับ เนื่องจากราคางัวดิ่งต่ำแฮงเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้แบ่งไปให้ทางอื่นนะครับ ก็เอาไว้รอมันขึ้นแล้วก็ผสมแล้วก็เลี้ยงให้มันใหญ่นะครับเนาะ กับแพนสองตัวนี่นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้แหละ เอื้อยน้องเพิ่นนะครับ ว่าสิได้เอาออกอยู่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างมันบ่ได้นะครับ มันบ่แม่นลักษณะที่จะเป็นแม่พันธุ์เนาะ ก็เลยว่าจะเอาออกอยู่ให้มันได้ราคาก่อนนะครับเนาะ ยามมื้อเช้าก็ให้กินฟางจั่งซี้แหละครับ เพราะว่าโรงเก็บฟางก็อยู่ใกล้ๆ นะครับเนาะ ก็ได้ปรับปรุงให้พ่อเพิ่น เพราะว่าปีบางหันนะครับ มันสังกะสีมันบ่ได้นะครับ ระยะชิดของรอยต่อสังกะสีที่ลดระดับลงมานะ มันบ่ได้ มันก็เลยรั่วลงมาใส่ฟางนะครับ เสียกับประมาณสัก 50-60 ก้อนพุ้นนะครับ เพราะว่ามันฝนตกมาทั้งปีเนาะ เพื่อจะกินจากที่ช่องว่างเสาตรงโน้นโน่นโน่น หม่องกกเยียกอะกินมานี่ จนมาฮอดพี้นะครับ จะใช้เวลาเกือบฮอดเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ ถึงจะหมด ซึ่งปีนี้ก็ได้อัดเอง แล้วก็ได้ไปซื้อมานำแน่นะครับ เพราะว่ามีเครื่องอัดฟาง แล้วก็มีรถไถนะครับเนาะ ก็ได้อัดมาหลายแน่นะครับ ซึ่งเต็มนี่นะครับ จุได้อยู่ประมาณ 600 ก้อนนะครับเนาะ จากด้านหน้าด้านหลังนะครับ ไปต่อไปด้านหลังอีกนะครับ แล้วก็แผนไว้ว่า ถ้าอยู่ดีมีแฮงนะครับ ก็ว่าสิต่อทางหลังออกไปอีก ก็เบิ่งอยู่ครับ ว่าความสะดวกในการจอดรถไถเนี่ย ว่าจะต่อทางนู้นออกไปบ่นะครับ เพราะว่าเป็นหยังคืออยากต่อนะครับเนาะ เพราะว่าคอกของผมมันสูงนะครับ มันสูง เวลาฝนตกแนวนี้แหละครับ ลมมันจะสาด สาด สาดเข้ามานะครับ สาดเข้ามาแล้วเฮ็ดให้คอกมันจื้นนะครับ คอกมันจื้น ผมก็เลยจะลดระดับลงไปอีกนะครับ เพื่อไว้เป็นที่เก็บวัสดุอุปกรณ์ในการทำมาหากิน แล้วก็เป็นที่จอดรถจอดหยังนะครับ รถก็บ่อยากเอาไปจอดไว้ด้านหน้านะครับ หรือว่ามีเฟืองหลายๆ ก็อยากเก็บกักตุนไว้นะครับ เพราะว่าช่วงมันลำบากก็คือช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูฝนที่บางคนก็บ่ได้เอาออกเนาะ บางคน บางทีก็คือของผมนี่เป็นเลี้ยงปล่อยขึ้นภู 100% นะครับ ถ้าเจอฝนแนวนี้นะครับ เสื้อกันฝนก็บ่อยู่ หนาว หนาวบ่พอครับ ทั้งฮีนทั้งยุงนะครับ ก็เลยบ่อยากให้พ่อเพิ่นเอาขึ้นไป ก็เลยจั่งหาเสบียงเตรียมไว้นะครับ มันอาจจะหิวจะหยังแน่ จะฮ้องแน่ที่มันเคยออกไปนะครับเนาะ มันก็เป็นธรรมดา มื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ชินเองนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้นะครับ แต่แม่นไห้อยู่ ไห้ก็หลายๆ นะ ยายลาวเอาไก่มาไว้นี่ โอ้ งัวตัวนี้มักลูบนะครับ มักให้เกา เป็นไงเนาะทางอื่นนะครับ บรรยากาศฝนตกคือกันอยู่บ่นะครับ ฝนตกแนวนี้ อาหารหลักทางนี้มีแต่ฟางเด้อครับเด้อ บ่มีหญ้า บ่ได้ไปตัดหญ้านะครับ เนื่องจากว่า ไปก็บ่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปทำงานเลยเนาะ แม่นี่ก็ขึ้นไปรอบนึงแล้วนะครับ แม่โตเพิ่นมักให้เกาฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวรออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แขวนตัวนี้ไว้ก็จะ เพิ่น ผมจะผสม อุ้ย ไห้ ตาย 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 ตายหยาบหยาบเลย คักขนาดเลย แขวนตัวนี้ไว้นะครับ น่าจะใส่ บ่เจ้าแซนกับแบล็กมุกดานะครับ เพราะว่างัวตัวนี้จะต้องติดเบอร์หู เป็นงัวในโครงการโคขุนนะครับ อ้าว นี่นะครับ บรรยากาศคอกยามมื้อเช้านะครับ ของผมนี่จะเป็นคอกสูงนะครับเนาะ แต่จะมี <laughs> ด้านหลังจะเปียกนะครับ เป็นหยังผมก็อยากเกาะลงต่ำอีกนิดนึง เพราะว่าเพิ่นสิได้บ่มีน้ำฝนสาดเข้ามานะครับเนาะ ที่นี่บ่มีไม้ เอ้ย บ่มีเหล็กนะครับ เพราะที่นี่เป็นไม้ 100% นะครับ ด้านบนก็เป็นโครงไม้ยูคาครับ เสาก็จะเป็นเสาไม้แดงไม้จิก ที่เหลือใช้ที่เพิ่นเบิกออกแต่ป่าเนาะครับเนาะ ผมก็เลยเอามาประยุกต์มาเฮ็ดมาใช้นี่นะครับ เพราะว่าน่าจะใช้งานได้โดนอยู่นะครับ ไม้ยูคาแม่นว่าบ่ดีนะครับ ดี แต่ว่าอย่าให้โดนน้ำมากเกินไป เพิ่นจะผุจะพังเร็วนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงงัวให้กับทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศอยู่คอกอยู่แลง แบบวิถีบ้านๆนะครับ ก่อนไปทำงานเนาะ เอา มื้อนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำงานก่อนเนาะ เดี๋ยวชมบรรยากาศของคอกกันอีกนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ